สวัสดีค่ะ นางสุนีหงพันธ์กลุ่มอาชีพครกหินบ้านเขาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เริ่มทำมาเมื่อประมาณ 70-80 ปี คือตั้งแต่รุ่นตารุ่นยาย วัตถุดิบก็มีในหมู่บ้าน จะใช้ได้อีกได้นาน และตอนนี้คือเราทำส่งประเทศจีน กัมพูชา ออสเตรเลีย เบลเยียม อเมริกา ครกหิน จุดเด่นคือมีความคงทนแข็งแรงไม่เป็นราเก็บรักษาง่าย ตอนนี้เราทำรูปแบบใหม่กันกลิ้งตก รูปแบบเดิมมันจะเป็นกลมๆอันนี้ก็รูปทรงใหม่ การลื่นมีขนาดตั้งแต่ 4 นิ้วถึง 9 นิ้ว ช่องทางติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0890888236 ค่ะ หรือ search ดูในอินเทอร์เน็ต ครกหินสระบุรีค่ะ